ประชาชาย
คุณพ่อชาติชาย
สวัสดีครับคุณพ่อชาติชายครับสวัสดีครับครับผม
ครับผม
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณพ่อสวัสดี
ครับครับ
ครับ
ค่ะ
งวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับ
ครับ
คุณพ่อชาติชายนี่ฝันว่าจังไดก่อนนะครับ
พอดีลูกก็รถไปชนงัว
เอารถไปส้นงัว
อืม
อืม
พอดีกับลูกอ่าพอดีอาจารย์อยู่บ้านเพิ่นใต้ที่บวชนำเพิ่นตะกี้นะ
ครับ
หกสิบหกพรรษา
หกสิบหกพรรษา
แมน
ครับ
อายุแปดสิบเจ็ด
อายุแปดสิบเจ็ดปีเพิ่นมรณะ
ครับ มรณะ
อืมครับฝันเกี่ยวกับเพิ่นบ่ครับ
ก็เคยฝันหาเพิ่นอยู่
ครับถือบ่ครับฝันหาเพิ่นนี่
ก็ถ้าฝันขึ้นตะกี้ก็ถือดีถ้าฝันหาครูบาอาจารย์แต่เก่าก็ถือเด้
ครับผม ครับบัดนี้ขับรถส้นงัวนี่เป็นความฝันหรือเป็นเรื่องจริงครับนี่
อันเรื่องจริงดิ
เรื่องจริง
เออ
ก็เลยสิเรียนทะเบียนรถ
เรียนทะเบียนรถอย่างเดียว
ทะเบียนรถตัวไหนคะ
อืม
หนึ่งสองหกหก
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 เออ
ทะเบียนรถกระบะ
หนึ่งสองสองหนึ่งออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
หนึ่งสองหกหก
ครับ
เหลือสองหกหก
ครับผม ราคามาตรงกันครับพรรษาที่หลวงปู่มรณะ
หลวงปู่อาจารย์คนนี้ละมรณะ
ค่ะ
โอ้อยู่ไสครับวัดใดครับนี่
อยู่เชียงราย
อยู่เชียงราย
ครับ
โอ้ครับดังบ่ครับหลวงปู่
เราบ่ดังหรอกแต่เราเป็นอาจารย์ที่ว่าเคร่งครัดในการถือศีลปฏิบัติ
เปิดปฏิบัติดีเนาะครับเนาะ
โอ้ยสุดยอดดิ
ครับผมอู้ยสุดยอดสุดยอดครับ
แต่มาแน่นอนหกหกมาแน่นอน
หกหก
หกหก
แน่นอนเอาจับสามตัวไปฝาก เอฟ ซี นะครับคุณพ่อ
สามต้นนี่ก็แต่เก้าอาจจะเก้าหกหก
เก้าหกหก
พระคือเก้า
ครับเออแมนแมนแมนครับ
ค่ะเก่า ค่ะ
พระเป็นเก่า
เราพรรษาบวชได้หกสิบหกพรรษา
ครับ
ก็เป็นลูกศิษย์เพิ่นเด้
โอ้ครับผมเป็นลูกศิษย์พระนำ
เออ เออลูกศิษย์เพิ่นนะ
หกสิบหกพรรษาอายุหลวงปู่เพิ่นมรณะจักปี
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
แปด
เออ
ปี
สิบเจ็ดปี
นี่สวยงามอายุก็สวยงามเลยคุณพ่อ
อายุสวยงาม
ครับต้อง
ตรงกัน
ต้องกันอายุไว้นำเนาะครับเนาะ
แมน
ครับเพราะว่าอย่าเพิ่
แต่เก้าเก้าเก้าหกนี่คือมั่นใจมั่นใจอยู่
เก้าหกหก
อืม
แล้วก็ทะเบียนรถก็ตัดเลนเนาะครับเนาะ
ตาเล่น
สองหนึ่งหกหก
สองหนึ่งสองหก
หนึ่งสองหกหก
โอ้หนึ่งสองหกหกครับผม
ค่ะ
เอาหมุนหน้าหมุนหลังอยู่หั่น
แต่แต่ว่ามั่นใจครับพระอาจารย์องค์นี้เพราะว่าหนึ่งเราเราถือปฏิบัติของธรรมได้ดีนะ
ครับอ๋อ
เออก็มั่นใจในตัวเพิ่น
ครับ
เป็นลูกศิษย์เพิ่นสมัยบวชเป็นเณร
โอ้ไปบวชอยู่เชียงรายเลยบ่ครับ
บัดเกิดอยู่พุ่น
โอ้เกิดอยู่พุ่นเลยครับ
แมน
อืมเดี๋ยวย้ายมาอยู่ทางพี่
ได้อยู่พี่
ทางภาคอีสานนี่เนาะครับเนาะ
แมน
โอ้ยดีครับดีหลายดีหลายนี่แหละครับ เอฟ ซี ทั้งเชียงรายเนาะครับเนาะทั้งภาคเหนือเนาะครับเนาะนี่เด้อครับ
ครับ
คุณพ่อชาติชายครับแม่นบ่ครับคุณพ่อ
แม่นครับ
คุณพ่อชาติชายเนาะค่ะเนาะ
นี่ล่ะ ติดตามเป็นคลิปแรกมาตากเข้ามาเจอกันพอดีเนาะครับคุณพ่อเนาะ
มาเจอกันพอดีมาเจอเขาล้านเงินล้านเพิ่นนี่ก็เลย้
โอ
มาซอยเพิ่นเนี่ย
กับล้านเงินล้านพ่อจวบเนาะครับเนาะ
เออ เออมาจวบ
ครับผมครับผมผิดบรรยากาศตากเข้า
ครับ ครับ
ครับครับผม
เขากล้องเก่งๆอยู่พุ่น
โอ้ยกองยังอีกหลายที่สั่น
ค่ะ หลายเจ้าเนาะค่ะเนาะ
เอ้ยหลายบ่ทันได้ทราบเพิ่นเจ้าน้อยเจ้านี่ออกเพิ่นก็มาต่ออีกดิ
อืม แล้วอยู่บ่ล่ะครับมื้อนี้
บ่แล้ว
บ่แล้วนอนเฝ้าอีก
นอนเฝ้าอีกดิ
อืมม่วนเนาะครับเนาะ
เออม่วน
กินต้มไก่เนาะครับคุณพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่นกินต้มไก่ไป
ครับผมหกหกนี่มาแน่
มาแน่
สุดยอดครับคุณพ่อชาติชายขอบคุณในไลฟ์
สุดยอด
ขอบคุณ
ครับคุณพ่อครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดี
ครับครับครับ
คุณพ่อชาชัย
ครับ
ผมครับผม
ขอบคุณ
แนวทางกับ
ครับ
ค่ะ
คุณพ่อของเฮาเนาะครับเนาะ
ครับ
มาตากเขาก็มาเจอกันนี่แหละพ่อยังเพิ่นก็นั่งอยู่นี่ล่ะครับนี่นี่กับพ่องัวเสี่ยวการผุ่นกองเข่าเนาะครับเนาะเดี๋ยวสิจดตัวเลขของคุณพ่อของเฮานี่ไว้แคปหน้าจอเดี๋ยวสิไปถามพ่อหญิงอีกว่า ฝันดีจังไดจังไดเนาะครับเนาะไปรับชมตัวเลขของพ่อชาติชายกันครับ ครับผม เอฟ ซี ตัวเลขของพ่อชาติชายครับ เอฟ ซี เนาะมั่นใจหกหกครับ เอฟ ซี หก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 ว่าซั่นครับกลับเป็นเก่าๆนำจักหน่อยเนาะครับเนาะคันถ้ามันเลขสามตัวนี่ก็ต้องเก้าหกหก เก้าหกหกครับอายุหลวงปู่อายุหลวงปู่อยู่ทางภาคเหนือครับเพิ่นมรณะแปดสิบเจ็ดปีหกสิบหกพรรษาครับแล้วก็ทะเบียนรถครับที่ขับรถอุบัติเหตุครับ ทะเบียนลงท้ายก็ต้องหกหกครับคันถ้าเป็นสี่ตัวก็หนึ่งสองหกหกเนาะครับ เอฟ ซี ช่างตรงกันช่างแปลกเพิ่นว่าครับ เอฟ ซี มั่นใจคุณพ่อสิจัดหนักเพิ่นว่าครับเอาครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ครับขอให้มีโชคใหญ่กับพ่อชาติชายครับ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม มาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ